มี FC ของเรานะเพื่อนช่างของเรามีข้อสงสัยว่าไอ้เจ้ายางอุดกระบอกดันโซ่นะอันนี้กระบอกดันโซ่ราวลิ้นของตระกูลเวฟนะทำไมเพิ่งทำเครื่องให้เขาเพิ่งเปลี่ยนชุดโซ่ราวลิ้นอะไรให้เขาเคลียร์ทั้งหมดเลยทำไมมันถึงแตกเร็วมัน สึกหรอเร็วนะแล้วก็ดังกราวทั้งเครื่องเลยมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันนะ เมื่อเราพูดถึงไอชุดกระบอกดันโซ่ราวลิ้นนะที่ทั้งเห็นอยู่ทั้งหมดนี้ก็คือชุดที่อยู่ในห้องโซ่ราวลิ้นนะของตระกูลเวฟแต่ว่าอยู่ในที่นี้มันก็จะรวมกันหลายรุ่นในส่วนของเวฟร้อยก็จะมีอีกตัวหนึ่งชุดหนึ่งนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเวฟร้อยอะไรบางตัวอย่างเช่นยางกลิ้งเนี่ยจะลงตัวกันกับไอ้110i นะตัวเก่านะในส่วนตัวใหม่เนี่ยมันจะไม่ลงตัวกันนะมันจะไม่ลงนะยางกดก็ไม่ลงยางอันนี้ยางกดยางกลิ้งมันไม่ลงตัวกันเลยนะรวมไปจนถึงชุดกระบอกดันโซ่ราวลิ้นนะอันนี้กระบอกของตัว เวฟ 110i LED ตัวใหม่ล่าสุดนี่แหละจะเป็นตัวแบบนี้นะในรุ่นตัวเก่ามันก็จะเป็นเฉพาะกระบอกยาวๆแบบนี้เฉยๆนะทีนี้นะไอกระบอกตัวเก่ากับตัวใหม่ก็ยังมีสั้นมียาวเห็นไหมเนี่ย นะอันนี้ตระกูลเวฟ100 110i ตัวเก่าอันนี้ เนี่ย 110i LED ตัวใหม่นะสั้นยาวกว่ากันถามว่าเอาตัวยาวไปใส่แทนได้ไหมได้โซ่ตึงดีด้วยแต่มันจะไล่ลมยากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ารูน้ำมันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตำแหน่งรูน้ำมันเนี่ยเห็นไหม รูบนเนี่ยถ้าท่านจะเอาตัวนี้ มาใส่ท่านตัดแล้วเจาะรูก็ได้นะ ถ้าขยันก็ทำไปนะทีนี้เรามาพูดในกรณีที่ว่ามี FC ของเราถามเข้ามาว่าไอ้เจ้ายางอุดกระบอกดันโซ่ตัวเนี้ย ทำไมนะมันถึงแตกบ่อยเสียบ่อย นะครับไม่ว่าเฉพาะไอ้เจ้าตัวนี้แหละนะนี่ตัวนี้ก็เคยเห็นแตกสึกเหมือนกันยางกดพวกนี้เคยเห็นแตกสึกเหลือเฉพาะบูทเหล็กตรงกลางเคยเห็นมาหมดแล้ว บางครั้งบางทีเราต้องพูดแบบนี้ก่อนบางครั้งบางทีที่เราเห็น ตีโลโก้ Honda ที่เราเห็นตีโลโก้ Honda มันอาจจะไม่ใช่ของแท้ นะมันมีของก๊อปเยอะเกลื่อนท้องตลาดเลย นะถามว่าของก๊อปมันดีไหมมันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แต่บังเอิญ ของมันถูก มันสั่งเข้ามากันเยอะ ร้านหนึ่งสั่ง400-500 ชิ้น ของค้างสต็อกสิทีนี้เพราะว่าในตัวอำเภอตัวจังหวัดหรือว่าในแอปต่างๆไม่ได้มีร้านค้าร้านเดียวนี่มันค้างสต็อกจนเน่าแล้วเราเคยเจอมานะมันเน่ามันเสียคาร้านเลยแหละนะเสียในสต็อกก็มีนะครับมันหมดสภาพมันเสื่อมสภาพนะทีนี้ ไอ้เจ้ายางเนี่ยไอ้เจ้ายางอุดกระบอกดันโซ่ตรงนี้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยถามว่า เราเลือกใช้ไหม อยู่ในร้านของเราเนี่ยเราจะไม่เลือกใช้ไอ้เจ้ายางอุดกระบอกดันโซ่สีดำ เราจะไม่ใช้เลยไอ้ตัวเนี้ยนะเราจะไม่ใช้ไอ้ตัวนี้ นะแต่ นะ เราจะไปใช้ไอ้ตัวสีขาวเนี่ยนะเราจะไปใช้ไอ้ตัวสีขาวเนี่ยหรือว่าเขาเรียกว่าซุปเปอร์ลีน เราจะไปใช้ตัวนี้เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะแข็งกว่า มันจะไม่แตกง่าย นะแต่ว่าในเทคนิคขั้นตอนของการใช้มันอาจจะได้ตัดเกียร์แต่งลงมาให้ระดับมันใกล้เคียงกันกับตัวสีดำมันจะได้ตัดลงมานิดนึงนะถ้าไม่ตัดลงมาโซ่มันจะตึงเกินไป นะอันนี้เป็นประเด็นแรกนะยางตัวสีดำเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกเร็วนะเพราะว่ามันจะกระแทกกันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลามันจะกระแทกอย่างนี้ขากดมันจะกระแทกอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะทีนี้ นะ ไอ้ยางส่วนไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกตัวสีดำยางกดยางอะไรพวกเนี้ย เรา ใครจะใช้ซุปเปอร์ลีนก็ได้นะแต่เราเลือกใช้เป็นตัวสีดำเพราะว่าไอ้ตัวสีดำเวลามันสึกเนี่ยเวลามันสึกมันจะเป็นผงละเอียดนะมันจะไม่ไปอุดตันไส้กรองแต่ถ้านะเพื่อนๆช่างของเราก็บอกว่าถ้าเป็นไอ้เจ้าเฟืองที่ทำมาจากซุปเปอร์ลีนไอ้เฟืองเนี่ยไอ้เฟืองพวกเนี้ยที่ทำมาจากซุปเปอร์ลีนเพื่อนๆเขาบอกว่าเวลามันสึกอ่ะมันเป็นเส้นมันเป็นเส้นมันเป็นขนแล้วมันไปอุดตันไส้กรองน้ำมันเครื่องโดยเฉพาะไอ้คันไหนที่ไม่ค่อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันจะมีปัญหาเรื่องของไส้กรองอุดตันแต่ถ้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสม่ำเสมอไม่น่าจะมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะ ทีนี้ นอกจากเรื่องของไอ้เจ้ายางสีดำมันกรอบมันแตกเร็วแล้วมันยังมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ย ที่รถ ที่โซ่ราวลิ้นเนี่ยไอ้ที่โซ่ราวลิ้นเนี่ยมันพังบ่อยๆมันยืดบ่อยๆก็เพราะไอ้ตัวเนี้ย ถ้ามันแข็งเกินไปถ้ามันแข็งเกินไป มันดันตัวกดโซ่ตัวกดโซ่ก็ไป กดโซ่ เวลาที่โซ่มันทำงานเวลาที่โซ่มันทำงานรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงต้องทำเป็นกระบอกไฮดรอลิกตรงนี้ออกมาทำไมเขาถึงต้องทำเป็นกระบอกไฮดรอลิก รถยนต์ก็เหมือนกันนะปัจจุบันนี้ใช้ระบบเดียวกันกับของเวฟ โซ่ราวลิ้นของรถยนต์ใช้ระบบตึงโซ่ระบบเดียวกันกับของตระกูลเวฟเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลาโซ่หมุนน่ะมันไม่ได้กลมมันจะมีจังหวะตึงๆหย่อนๆตึงๆหย่อนๆเหมือนโซ่สเตอร์ของเรานั่นแหละนะเหมือนโซ่สเตอร์ของเราเลยมันจะมีจังหวะตึงๆหย่อนๆ ดังนั้นถ้าตัวกดโซ่เป็นแบบกดลงตึงเลย ตัวนั้นมันจะทำให้โซ่สึกหรอเร็ว โซ่ขาดเร็ว เฟืองต่างๆสึกหรอเร็ว ดังนั้นเขาก็เลยทำมาเป็นระบบไฮดรอลิก เป็นระบบคล้ายๆโช้คอัพให้มันซับแรงได้ด้วยนะ ให้มันซับแรงขยับขึ้นขยับลงได้ นะครับ ใน ยุบตัวได้ในปริมาตรที่เขากำหนดออกมาว่า จังหวะโซ่ตึงนะ คุณต้องยุบตัวลงมาให้ได้เท่านี้ไม่จะต้องไม่เป็นภาระ ของโซ่และก็ยางกลิ้งยางกดอะไรพวกนี้เขาคำนวณมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีข้อดีนะ นี่แหละก็คือข้อดีของมันถ้ามันไม่ดี รถยนต์ราคาหลักล้านเขาไม่ทำระบบนี้ออกมาหรอก นะแทบจะทุกค่ายแล้วที่เป็นโซ่ราวลิ้นทำระบบนี้ออกมา แทบจะทั้งหมดเลย ณปัจจุบันนี้นะครับดังนั้นนะครับสาเหตุที่ มันแตกเนี่ย ผมเห็นหลายๆคนไปเสริมสปริงเอาสปริงไอ้ที่อยู่กับปั๊มดิสเบรกเข้าไปดัน เสริมเข้าไป บางคนไปจับตัวนี้ยืด อย่างเช่นไอ้สปริงตัวเนี้ยมันเป็นของเทียมเราก็ไม่เอาใส่หรอกเนี่ย มันเป็นของเทียมมันแข็งมากๆเลย เราไม่เอาใส่นะ เราก็ทิ้งไว้นี่ตรงนี้แหละนะไว้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะ ดังนั้นก็พิจารณาเอาแต่ว่าไอ้ยางตัวเนี้ยผมแนะนำให้ใช้สนับสนุนให้ใช้ แต่ว่าในรถบางรุ่นนะ มันอาจจะต้องได้เจียร์ออกนิดนึงนะเจียร์ออกนิดนึง เพราะว่าถ้าเราไม่เจียร์มันจะตึงเกินไปนะครับเพื่อนๆนะก็นี่แหละนะ ก็ทำคลิปมาให้ดูเป็นแนวทางอะนะก่อนจบคลิปก็ให้ดูอีกรอบนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะเอากระบอกดันโซ่ของเวฟ110i ตัวเก่า นะ110i ตัวเก่า หรือว่าเวฟ100ไปแปลงใส่ 110i LED ถามว่าเอากระบอกนี้ใส่เลยได้ไหมใส่เลยได้ แต่ว่าคุณต้องไล่ลมก่อน ไล่ลมให้มันได้ ไล่ลมให้มันเสร็จก่อน คุณค่อยไป ใส่ชุด กดโซ่ราวลิ้น แต่ถ้าคุณจะแปลงจริงๆนะ คุณดูรูน้ำมันเลย ดูรูน้ำมันนะ ดูดีๆตำแหน่งรูน้ำมันเนี่ยนะ ไอ้สองรูล่างเนี่ยมันก็ได้กันอยู่นะสองรูล่างก็ได้กันอยู่ แต่ว่ามันจะมีรูรูนึงอ่ะมันไม่ได้กันเนี่ย มันไม่ได้กันเนี่ยเห็นไหม รูด้านบนเนี่ยเห็นไหม น้ำมันมันไม่ลงมาเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยไอ้รูพวกเนี้ยมันอยู่ปากกระบอกพอดี น้ำมันมันจะลงมาได้ มันจะไล่ลมได้ แต่ถ้าเอาตัวนี้มาใส่ มันจะอยู่มันจะ ไอช่องว่างไอช่องตรงเนี้ย ช่องตรงที่ไม่มีรูมันจะอยู่ตรงปากกระบอกพอดีน้ำมันมันจะลงมาไม่ได้ มันจะไล่ลมยากแค่นั้นเองนะครับทุกท่านถ้าใครจะตัดแล้วเจาะรูก็ เยี่ยมนะ ได้เหมือนกันแต่ตรงรุ่นมีขายไม่กี่กระตังซื้อตรงรุ่นดีกว่า แต่ถ้ากรณีฉุกเฉินท่านก็ตัดเอาก็แล้วกันเด้อ